บริการดีมากครับ รับรถถึงหน้าบ้านเลยครับ จังหวัดน่านครับได้รถตามปกตามรูปที่ได้ดูไปครับ
อย่าเพิ่งซื้อรถมือสองครับ ถ้ายังไม่ได้ดูของโปรรถบ้านนะครับ ผมบอกเลยว่าตอนนี้โปรโมชั่นดีๆ ดอกเบี้ยต่ำๆ โปรโมชั่นพิเศษ ราคาพิเศษรถสภาพดีๆ หายากแล้วนะครับผม มีที่โปรรถบ้านนะฮะ สวัสดีครับวันนี้โปรรถบ้านนะครับ มีรถ Honda Accord G9 เข้ามาใหม่ 1 คันครับผม ใครหารถเป็นสีบรอนซ์เงินเดิมๆโรงงานนะฮะมันเป็นเครื่องยนต์2004ด้วยนะครับ วันนี้โปรรถบ้านเอา 2.4 EL Navigator เข้ามาใหม่ 1 คันครับผม นี่ฮะ สีบรอนซ์เงินสวยงามมากๆเลยนะฮะ ประวัติศูนย์ตรงทุกอย่างเลขไมล์แท้ด้วยนะครับ ราคาเบาๆจับต้องได้นะครับ ตอนนี้ Accord G9 โปรบ้านมีหลายคันมากนะครับ มีแบบเยอะมากให้เลือกสรรได้เลยนะฮะ ชอบเครื่องเล็กเครื่องใหญ่มีหมดนะฮะส่วนคันนี้เป็นเครื่อง 2004 นะครับผม ใครชอบก็มาชมกันนะฮะวันนี้ว่าสภาพโดยรวมจะเป็นยังไง ออปชั่นต่างๆมากน้อยแค่ไหนวันนี้ผมจะพามาชมนะครับ Accord G9 นะครับคันนี้เป็นปี 2013 นะฮะบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะฮะสไตล์โดดเด่นนะครับที่บ่งบอกความเป็น G9 ตัว 2.4 ก็คือไฟหน้าของเขานั่นเองนะครับไฟหน้าจะเป็นไฟคู่แบบนี้นะครับ สวยงามมากๆเลยนะฮะมีไฟ daytime running light ครบเลยนะฮะไฟตัดหมอกเดิมติดรถมาหมดนะครับผม กระจังหน้านะครับจะเป็นโครเมียมนะฮะตัดด้วยโลโก้ของเจ้า Honda นะครับด้านล่างก็จะมีคิ้วโครเมียมเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีตะแกรงรังผึ้งลายสปอร์ตเหมือนกันนะฮะ ใครชอบรถสีบรอนซ์เงินนะฮะผมบอกเลยว่าคันนี้ถูกใจแน่นอนนะครับเทรนด์สีบรอนซ์เงินกำลังมานะครับรถยุโรปต่างๆเนี่ยใช้สีบรอนซ์เงินกันเยอะมากๆนะครับข้อดีคือมันดูแลง่ายนะครับรอยขนแมวแบบไม่เห็นเลยนะครับผม นี่ครับมาดูล้อแม็กกับสเปคยางนะครับผมสเปคยางของเขาเป็น 21555 R17 นะครับยางเป็น Firestone นะครับยางมันปีเก่ายางปี 17 นะครับแต่ว่าผมจะต้องเปลี่ยนยางเปอร์เซ็นต์ใหม่ให้ 1 ชุดนะครับอันนี้ ยางนี้เดี๋ยวผมโละใหม่ออกหมดเลยนะครับล้อแม็กเป็นล้อแม็กปัดเงานะครับดิสเบรกเดิมอยู่ครบนะครับแล้วก็จานเบรกของเดิมไม่คดไม่งอนะครับ โช้คสปริงของเดิมหมดเลยนะฮะซุ้มล้อต่างๆพลาสติกต่างๆเดิมอยู่ครบหมดนะครับ ด้านข้างครับ 2.4 ของเขาจะมีนี่ครับเขาเรียกว่า lane watch นะครับทุกครั้งที่เวลาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับจะมีกล้องอยู่ตรงนี้นะครับส่งไปทางหน้าจอตรงกลางนะครับผมกระจกหูช้างเขาก็จะมีไฟเลี้ยวที่เป็น LED ติดข้างรถนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานนะครับ รถของเขาเนี่ยสีมันจะเป็นสีสว่างเนาะสีบรอนซ์เงินใช่ไหมมันจะไม่ได้เป็นตัดด้วยแบบสีดำด้านอะไรไม่มีครับมันก็คือจะเป็นแบบ สีเดียวกันทั้งคันเลยนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับ มือจับประตูนั้นก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกัน4บานนะครับเป็น smart key เรียบร้อยกันนะครับ นี่ครับด้านใน Accord เนาะรถสีบรอนซ์เงินรถสีขาวนะครับเบาะจะเป็นสีดำนะฮะถ้าเป็นรถสีทอง รถสีดำรถสีเทาจะเป็นเบาะสีครีมนะครับใครชอบภายในดำคันนี้บอกเลยว่าสวยนะฮะ นี่ครับเป็นหนังทั้งหมดนะครับหนังหมดเลยแล้วก็เป็นลายไม้สีน้ำตาลนะครับ นี่ฮะกระจกไฟฟ้านะครับผม หัวน็อตประตูหน้าฝั่งซ้ายนะครับไม่เคยแกะไม่เคยถอดออกมานะครับทุกอย่างอยู่สภาพดีหมดเลย แล้วก็เม็ดอาร์คนะครับผม เม็ดอาร์คกลมเดิมเรียงสวยตอกชัดนะครับ นี่ฮะสวยๆงามๆเลยนะครับผม เบาะด้านในนะครับผมเบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะครับหนังเดิมโรงงานทั้งหมดนะฮะเป็นเบาะลายจุดเดิมนะครับนี่ฮะสวยๆงามๆเลยนี่เบาะไฟฟ้าหมดเลยนะฮะ หัวน็อตประตูนะครับทั้งบนและด้านล่างก็คือของเดิมผมไม่เคยแกะนะครับแล้วก็นี่ครับ ได้เพจตัวถังนะครับผมได้เครื่องถังตรงตามเล่มนะครับเครื่องยนต์2004เนาะเนี่ยเขาก็ตระกูล K24 นะครับผมของเดิมเขาไม่ได้มีการเปลี่ยนเครื่องยนต์มานะครับผม แผงข้างประตูหลังฝั่งซ้ายนะก็จะมีนี่ครับ มันแบบมือนะครับใช้งานง่ายนะครับนี่ รถผู้บริหารมีอยู่แล้วนะครับทั้ง Camry และ Accord นะฮะหนังต่างๆสวยงามครับผมนี่ฮะ Accord ทำหนัง ตัดกับลายไม้สวยงามมากเลยมีที่วางแก้วต่างๆครบเลยนะครับผมแล้วก็ มาดูเม็ดอาร์คกันเม็ดอาร์คกลมเดิมเรียงสวยตอกชัดนะครับการันตีว่ารถของโปรบ้านเนี่ยเดิมทุกคันนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับผม ด้านในนะครับนี่ก็จะเป็นเบาะหนังเดิมโรงงานนะฮะนี่ฮะเดิมๆเลยนะครับ ใช้งานมาน้อยแค่ไหนครับดูจากรอยยับได้ครับ สภาพต่างๆสภาพฟองน้ำเนี่ยผมบอกเลยว่าเต็มนะครับ แบบคือความสวยข้างในผมให้เต็มเลยนะฮะ ที่วางแก้วตรงกลางก็จะมีนี่เป็นลายไม้นะครับ Honda Accord ก็จะมีแอร์หลังนะครับนี่แอร์2ตอนเนาะ แล้วก็ตามฝ้าเพดานครับฝ้าเพดานสวยมากนะครับ ไม่ได้มีลงอักขระใดๆนะครับทุกอย่างอยู่สภาพดีหมดเลยนะครับผม ยางหลังฝั่งซ้ายนะครับต้องเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์ปีใหม่ๆให้นะครับผมเพราะว่ายางเก่ามันปี17นะครับสเปคยางเขา215 55 R17 นะครับ ดิสเบรก4ล้อครบเลยนะครับล้อแม็กปัดเงาของเดิมหมดนะฮะก็จะมีรั่วบ้างตามมาใช้งานทั่วไปนะครับโช้คเดิมสปริงเดิมหมดซุ้มล้อสวยนะครับผมนะครับลองดูครับใครชอบสีบรอนซ์เงินนะฮะผมบอกเลยว่าคันนี้เป็นรถแบบบ้านเดิมๆมากครับ สีสวยนะครับสีเดิมสีเต็มมากๆไฟท้ายโดดเด่นเป็นสง่าของเจ้า Accord G9 นะครับตอนเปิดไฟตอนคืนอ่ะมันแผง LED ขึ้นทั้งแผงเลยสวยงามมากๆเลย นี่นะครับผมด้านท้ายนะฮะ สวยงามมากนะครับ รถสวยครับผม แล้วก็ที่เก็บของด้านหลังมีเยอะมากนะครับกว้างขวางนะครับแล้วก็ตรงนี้ ยางอะไหล่เดิมอยู่ครบนะครับ มีอยู่ครบหมดนะฮะ แล้วก็ตัวขัน แม่แรงอยู่นี่หมดเลยนะครับมีครบทุกอย่างซีลกาวเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับด้านล่าง รถสวยนะครับคันนี้รถบ้านสภาพดีไม่เคยติดแก๊สนะครับผม น้ำมันก็สามารถเติมได้ถึง E85 นะครับอันนี้คือของจากโรงงานการผลิตของ Honda เขานะครับผม มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับสเปคยางเขานะครับสเปคเดียวกันหมดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องเปลี่ยนยางเปอร์เซ็นต์ใหม่ให้อีก1ชุดนะฮะ ล้อแม็กนะครับก็จะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานทั่วไปนะครับ ดิสเบรกจานเบรกเดิมอยู่ครบหมดสภาพสวยนะครับ นี่ฮะเม็ดอาร์คกลมเดิมเรียงสวยตอกชัดนะครับผมทุกอย่างอยู่สภาพดีหมดเลยนะครับตัวบ้านนะครับก็จะการันตีเรื่องของโครงสร้างรถเดิม 100% นะครับผมก็เรารีวิวไว้เหมือนกับที่เพื่อนๆเนี่ยมาดูด้วยตาท่านเองนะฮะคือไม่ต้องเสียเวลามาดูครับเรารีวิวไปให้ชอบถ้าชอบก็ซื้อได้เลยครับผมง่ายๆแผงข้างประตูนะครับผม นี่ฮะเป็นหนังหมดเลยนะครับม่านปรับมือทุกอย่างใช้ได้งานได้ตามปกตินะครับผมนี่ โอเคสวยงามนะครับลายไม้กิ๊บเลยนะฮะ มาดูฝั่งนี้กัน รถเดิมมันดูง่ายจริงๆนะฮะมันก็หัวน็อตมันก็เดิมหมดเนาะนี่ประตูไม่เคยแกะไม่เคยถอด สติกเกอร์ไซส์แอร์แบ็กสติกเกอร์ลมยางอยู่ครบหมดนะฮะ ทุกอย่างก็คือของเดิมของเขาหมดเลยนะครับเบาะไฟฟ้าเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับคันนี้ ไม่ได้มีการ เปลี่ยนหนังทำเบาะใหม่นะครับนี่คือของเดิมของเขานะฮะ เบาะฝั่งคนขับเนี่ยมันจะมีนี่ด้วยเขาเรียกว่า ปรับตัวด้านหลังอยู่ตรงนี้นะฮะ เม็ดอาร์คฝั่งคนขับนะครับกลมเดิมเรียงสวยแบบนี้นะครับการันตีว่ารถเดิมอย่างแน่นอน ฝั่งคนขับนะครับก็จะมีนี่ เขาเรียกเบาะไฟฟ้า memory 2จุดนะครับกดเซต1เซต2ได้นะครับผม แล้วก็เป็นลายไม้ทั้งหมดนะครับทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ พับกระจกไฟฟ้าได้ตรงนี้นะครับแล้วก็ปรับกระจกหูทางซ้ายขวา ล็อกกระจกไฟฟ้าปรับกระจก กดล็อกประตูกับประตูนะครับกระจกไฟฟ้าออโต้เฉพาะคนขับที่เหลือ3บานที่เหลือเป็นกระจกไฟฟ้าธรรมดานะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องของเจ้า Accord คันนี้ว่าจะเป็นยังไงบ้างไปชมไหมครับ เปิดฝากระโปรงขึ้นมาคันนี้ฝากระโปรงเป็นโช้คนะ นี่ครับผม ดูความสะอาดของเขาซะก่อนนะฮะส่วนตัวผมคิดว่าคันนี้ กิฟที่สุดนะครับ สภาพโดยรวมห้องเครื่องต่างๆนะ ฝากระโปรงเป็นยังไงบ้างครับนี่มาดูเลย สติกเกอร์ต่างๆคำเตือนมอกก็ตัวถังตรงตามเล่มนะครับตรงตามเล่มเขาเรียกว่าเล่มเพจตัวถังด้วยนะครับ น้ำยาแอร์อยู่ครบหมดเลยนะครับ นี่ฮะ หัวน็อตเขา เดิมหมด ซอกในเดิมหมดนะครับนี่ผมแกะแก้มให้ดูเลยครับ รถสวยนะครับนี่แก้มเดิมหมดเลย นะครับ ตะเข็บต่างๆนะครับแล้วก็เบ้าโช้ค คำโช้คเดิมหมดนะครับว่าสวย หัวน็อตเดิม คันนี้นะครับเรา การันตีได้ว่าครับรถไม่มีชนหนักรถไม่มีน้ำท่วมนะครับรถไม่มีพลิกคว่ำแล้วก็ไม่มีตัดตกตัวถังนะครับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะฮะตั้งแต่ต้นคลิปนะจะเห็นว่ารถผมทุกประตูเดิมหมดนะครับ รถมันก็10 ปีเนาะมันก็มีเก็บสีเป็นบางชิ้นนะครับแต่การันตีครับรถไม่มีโดนหนักมาเลยครับโดนเบาๆผมก็คิดว่าแทบจะไม่มีเลยนะฮะ สวย นะฮะสภาพแบตเตอรี่เป็นยังไงนะครับแบตเตอรี่เป็นของ GS แบตเตอรี่นะครับเป็นแบตแห้งแล้วนะ นี่มาดูน้ำมันเครื่องกัน นี่ฮะ น้ำมันเครื่องเดิมน้ำมันเครื่องเต็มนะครับ สภาพยังดีนะฮะใครที่ดูคลิปผมทำน้ำมันเครื่องไว้นะฮะก็ลองเอาไปใช้ด้วยกันได้นะฮะว่าวิธีการดูแลน้ำมันเครื่องเบื้องต้นเป็นยังไงนะครับว่าของเราน้ำมันเครื่องโอเคไหมนะครับลองไปดูกันนะครับผม แล้วก็คันนี้ห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องเขาบอกเลยว่าสวยแล้วก็สะอาดมากๆเลยนะครับเป็นรถบ้านสภาพเดิมๆครับกล่องต่างๆไม่ได้มีการจูนไม่ได้มีการทำใดๆนะครับ เครื่องยนต์ 2004 เบนซินไม่เคยติดแก๊สนะครับผม นี่ฮะ 2.4 มันก็จะมีตรงนี้ปั๊ม ABS ของเดิมก็จะมีพวก marking QC เดิมอยู่ครบนะครับ นี่คือของเดิมเขานะครับ ห้องเครื่องสวยแล้วก็แท่นเครื่องต่างๆเปลี่ยนหมดแล้วนะครับ4ตัวเนี่ยครับ เราเช็คประวัติศูนย์มาครับแล้วก็ถ้าตัวไหนมันสึกตัวไหนที่มันพร้อมเปลี่ยนเราจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับอันนี้ผมเช็คความเรียบร้อยมาแล้วว่าจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับผมห้องเครื่องสวยห้องเครื่องสะอาดครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับห้องเครื่องเดี๋ยวผมจะพาไปดูออปชั่นด้านในของเจ้า Accord G9 คันนี้ว่าจะเป็นยังไงบ้างชมไหมครับ คันนี้เป็น Push Start นะครับผมนี่ ชึ่งเดียวติดแล้วก็ เลขไมล์236,000นะครับรับประกันรถไมล์แท้นะครับรถทุกคันเราเข้าศูนย์ตลอดนะครับเช็คประวัติได้เลยนะฮะคันนี้มันก็จะเป็นตัว Navigator นะนี่ครับมันจะมีจอ Navigator ตรงกลางด้วยนะฮะ นี่ครับสภาพเดิมถือว่าสวยนะ Airbag 6 ลูกนะ 2.4 ตัวนี้มันมี Airbag คู่หน้าตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เสา A เป็นม่าน Airbag 2 ฝั่งก็ด้านหลัง2จุดนะครับคันนี้ก็ Airbag จะมี 6 ลูกนะฮะโอเคเลยครับสภาพเดิมมันเป็นยังไงบ้างนะครับนี่คอนโซลกลาง คอนโซลหนังของเขาไม่แตกไม่หักไม่ชำรุดนะครับผมก็จะมีเป็นลายไม้ตรงนี้นะฮะ นี่ครับแล้วก็โซนกลางจะเป็นโซนวิทยุ ต่ออะไรได้บ้าง FM AM เล่น CD ได้ต่อ USB AUX แล้วก็บลูทูธได้หมดเลยนะฮะ นี่ครับเดิมๆเลย มีกล้องข้างหลังในตัวนะนี่เมื่อกี้ลืมให้ดู นี่ เปลี่ยนมุมมองได้นะครับแนวตั้งเลนวายแนวตรง ได้หมดฮะใครชอบแบบไหนเลือกเลย โซนข้างล่างจะเป็นโซนแอร์นะครับแอร์ดิจิตอลแอร์ออโต้แบ่งเป็น2ฝั่งนะอุณหภูมินี่เห็นไหมแบ่ง2ฝั่งได้หรือว่าจะกด sync ให้มันเท่ากันก็ได้ โอเคเอาแต่ใครชอบโซนนี้เป็นโซน Navigator นะครับเนี่ยโซนเนต่างๆ ใช้งานได้ตามปกตินะครับ แผนที่ก็ตรงนะครับผม คอนโซลกลางนะครับก็จะมีเกียร์ PIND ทั่วไปนะครับมีม่านหนังไฟฟ้าตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ม่านหนังไฟฟ้า เนี่ยใส่เกียร์มานะครับ มันจะมีความสั่นนิดนึงเป็นปกติอยู่แล้วเวลาเข้าเกียร์นะครับ แต่ถามว่าสั่นสะท้านไหมไม่เลยครับ เพราะว่าคันนี้แท่นเครื่องเปลี่ยนมาแล้วนะครับผมเนี่ยลองมาใส่เกียร์ D แล้วก็มาจับพวงมาลัยดูนะครับ ถ้าแบบนี้คือปกติ ถ้าเกิดใส่เกียร์ D แล้วเวลาขับไปเรื่อยๆเนี่ยมันยังสั่นอยู่อันนั้นผิดปกตินะครับผม โอเค คอนโซลกลางก็เนี่ยใส่แก้วต่างๆได้ ที่พักแขนก็จะเป็นหนังนะครับ ตัวนี้มันจะมีเขาเรียกว่าปลั๊ก power outlet ตรงนี้นะฮะนี่ AUX USB ตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ ที่วางของ รถเขาก็เป็นรถผู้บริหารที่แบบว่า สภาพดีเลยครับเจ้าของเก่าดูแลดีมากนะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยเดิม เขาเรียกว่าเป็นพวงมาลัยแบบรถพรีเมียมอ่ะสี่ก้านนะครับ มัลติฟังชั่นครบ2ฝั่งนะครับ มี paddle shift ในตัวนะครับ อันนี้ ฝั่งซ้ายควบคุมสื่อฝั่งนี้ทั้งหมดนะเครื่องเสียงต่างๆนะครับ ปรับได้หมดเลยนะครับ รับสายวางสายบลูทูธเปิดได้หมด ขวาก็จะเป็น cruise control นะครับผมมีโหมด eco ด้วยนะครับ แล้วก็ปิดตัว traction control ด้วย ผมแล้วก็ทีมงานโปรบ้านเนี่ยเป็นคนที่ มองรถจากสภาพเป็นหลักนะครับเลขไมล์เราเป็นเรื่องรองมากๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดรถมันไมล์วิ่งประมาณนี้เราเจ้าของเก่าดูแลดีเข้าศูนย์ตรงทุกอย่างมันบ่งบอกถึง วินัยการใช้รถนะครับว่าไม่ได้ตะบี้ตะบันใช้อะคือใช้แล้วก็ดูแลอันนั้นมัน make sense มันโอเคครับบางคันไมล์น้อยแล้วไม่เข้าศูนย์อย่างเงี้ยมันก็มีนะครับก็ลองเลือกดูครับว่าชอบรถแบบไหนของผมก็ สำคัญสุดคือเรื่องของโครงสร้างนะครับรถโครงสร้างเดิมรถสวยเลขไมล์ผมไม่ซีเรียสนะครับมาเยอะก็เคยขายมาแล้วแล้วก็ซื้อหมดนะครับเราซื้อหมดเลยมาเยอะไม่น้อยนะครับก็สภาพสวยโครงสร้างเดิมเป็นหลักนะครับเราขายรถประมาณนี้นะครับว่าเอาความสบายใจเป็นหลักครับว่ารถได้รถโครงสร้างเดิมแน่นอน 100% นะครับผมส่วนคันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับคอยติดตามหน้ารถนะครับ ไปเลย Honda Accord G9 2.4 EL Navigator ปี 2013 นะครับคันนี้ขายราคาเพียงแค่ 489,000 บาทนะครับบอกเลยว่าราคานี้ไม่มีอีกแล้วครับโปรโมชั่นที่โปรบ้านที่เดียวนะครับผมหากสนใจซื้อทำยังไงครับผมหากซื้อสดนะฮะและไม่สะดวกเดินทางมารถเองใช่ไหมครับชำระเงินครบครับแชร์ location มาครับทางร้านก็มีบริการส่งรถตรงถึงหน้าบ้านนะฮะอยู่ต่างจังหวัดเราใช้รถสไลด์นะครับสไลด์ออนส่งตรงถึงหน้าบ้านเลยนะครับดูจากในรีวิวลูกค้าของทางโปรบ้านนั้นนะครับหลายคนนะฮะซื้อรถทางโปรบ้านไปไม่มาดูรถเองแล้วครับเราอำนวยความสะดวกให้ครับดูรีวิวเสร็จปุ๊บพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่ารถของผมตรงปกแน่นอนนะฮะเราซื้อความสบายใจเป็นหลักแล้วก็เราเน้นการบริการเป็นหลักนะครับผมหากจากไฟแนนซ์นะครับโอนมัดจำจองเข้ามาครับทางร้านจะมีเจ้าที่ไฟแนนซ์โทรติดต่อเพื่อเซ็นเอกสารนะครับเอกสารครบไฟแนนซ์ผ่านนะครับอยู่ต่างจังหวัดเหมือนกันครับเราส่งรถฟรีทั่วประเทศไทยนะครับผมไม่ต้องมารถเองครับเราบริการให้เลยฮะซื้อรถออนไลน์ง่ายในเด็กกับทางเต็นท์โปรบ้านนะครับฝากช่องทางการติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook YouTube TikTok นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ครบทุกช่องทางเลยแล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางโปรบ้านนะครับผมอย่าเพิ่งซื้อรถมือสองครับถ้ายังไม่ได้ดูของโปรบ้านนะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้โปรโมชั่นดีๆดอกเบี้ยต่ำๆโปรโมชั่นพิเศษราคาพิเศษรถสภาพดีๆหายากแล้วนะครับผมมีที่โปรบ้านนะฮะสำหรับวันนี้ครับผมแม็กนัมแล้วก็เจ้า Honda Accord คันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ